การวางแผนภาษีเงินได้นิติบุคคล ตอนการวางแผนธุรกิจครอบครัว สวัสดีครับ ผมแสนดีจะพาท่านออกผจญภัยในโลกแห่งภาษี โดยมีเป้าหมายที่จะจัดการภาษีให้อยู่หมัดเหมือนครั้งที่ผ่านมา ก่อนไปตะลุยกับการวางแผนภาษี ผมขอแนะนำผู้ร่วมผจญภัยในครั้งนี้กันก่อน สมาชิกของเราประกอบด้วย ตัวผมเองนายแสนดี เป็นกรรมการผู้จัดการ ข้างๆผมจริงใจภรรยาคนสวย ถัดไปแสนรักและแสนซน ป้าอากรและม้าสแตม รวมทั้งหมดหกชีวิต เราทั้งหมดร่วมกันลงทุนในบริษัทรายได้มากภาษีน้อยจำกัด มีทุนจดทะเบียนชำระแล้ว ห้าล้านบาท มีรายได้ สามสิบล้านบาท และมีกำไร สี่ล้านบาท การกำหนดทุนจดทะเบียนไม่เกิน ห้าล้านบาท ทำให้เสียภาษีเงินได้ในอัตราเพียง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร แถมกำไร สามแสน บาทไม่ต้องเสียภาษี เท่ากับว่ากำไร สี่ล้านบาท นำมาคำนวณภาษีเพียงแค่ สามล้านเจ็ดแสน บาท เสียภาษีจริงๆเพียง หกแสนห้าพัน บาทแต่ถ้าเรากำหนดทุนจดทะเบียนชำระแล้วเกินกว่า ห้าล้านบาท กำไร สี่ล้านบาท ก็ต้องนำไปเสียภาษีเต็มๆ โดยไม่มีการยกเว้น กลายเป็นว่าต้องเสียภาษีเงินได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร คิดเป็นเงิน แปดแสน บาท เห็นไหมครับว่าแค่เพียงกำหนดทุนจดทะเบียนชำระแล้วให้เหมาะสม ก็ประหยัดภาษีได้ง่ายๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
เป็นการวางแผนภาษีที่ฉลาดมาก แต่ถ้าแสนดีแต่งตั้งป๊าให้เป็นประธานกรรมการ ให้ม้าเป็นรองประธานกรรมการ และจริงใจเป็นผู้บริหารฝ่ายการเงิน กำหนดเงินเดือนให้เหมาะสม ให้เงินเดือนป๊า สามหมื่นสี่พัน บาท เงินเดือนม้า สามหมื่นสองพัน บาท และเงินเดือนจริงใจ สองหมื่นสองพัน บาท จะทำให้รายจ่ายของกิจการสูงขึ้น เมื่อรายจ่ายเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านห้าหมื่นหกพัน บาท ทำให้กำไรหลังปรับโครงสร้างกิจการลดลงเหลือ สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ทำให้เสียภาษีเพียง สามแส นเก้าหมื่นหกพันหกร้อย บาท ก่อนปรับโครงสร้างเสียภาษี หกแสนห้าพัน บาท เท่ากับประหยัดภาษีไปได้อีก สองแสนแปดพันสี่ร้อย บาท แบบนี้เอาเงินภาษีที่ประหยัดได้ ไปจ่ายเป็นเงินปันผล ให้ผู้ถือหุ้นได้สบายสบายชิวๆเลยทีเดียว
เย้ เดี๋ยวสิป๊า บริษัทมีกำไรลดลงก็จริง และเสียภาษีน้อยลง แต่ป๊าม้าและจริงใจ ก็ต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้น มันจะคุ้มกันหรือเปล่า คิดให้ดีนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
เรื่องนี้แสนดีไม่ต้องห่วง เราทั้งสามคนคิดมาเรียบร้อยแล้ว ป๊า ม้า ได้รับเงินได้ไม่เกิน สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท เมื่อหักค่าใช้จ่าย หกหมื่น บาท หักค่าลดหย่อนผู้มีเงินได้ สามหมื่น บาท หักค่าลดหย่อนผู้สูงวัย หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท และหักเงินได้ที่ยกเว้นภาษีอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สรุปว่าไม่ต้องเสียภาษีสักบาท ส่วนจริงใจแม้จะไม่ใช่ผู้สูงวัย แต่ก็ได้แสนรักกับแสนซนสองแสบประจำบ้าน มาเป็นตัวช่วยประหยัดภาษี เมื่อนำรายได้ สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท หักค่าใช้จ่าย หกหมื่น บาท หักค่าลดหย่อนผู้มีเงินได้ สามหมื่น บาท หักค่าลดหย่อนสองตัวแสบ สามหมื่น บาท และหักเงินได้ที่ยกเว้นภาษีอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะไม่มีภาษีต้องเสียเช่นกัน เรียกว่าได้รับสิทธิ์ในฐานะแม่ลูกอ่อนน่าจะได้
วางแผนภาษีง่ายนิดเดียวจริงๆ แค่กำหนดทุนจดทะเบียนให้เหมาะสม ประหยัดไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ปรับโครงสร้างผู้บริหาร ประหยัดไป สองแสนแปดพันสี่ร้อย บาท ปรับนิด ปรับหน่อย ประหยัดได้เห็นเห็น สี่แสนกว่าบาท พอจะเรียกเก็บค่าที่ปรึกษาจากใครได้บ้าง ยกมือขึ้น